อันนี้นะคะก็เป็นอาหารเสริมโปรตีนสำหรับโคนะคะ เราจะใช้วิธีการโดยแขวนให้โคเลียกินนะคะ เสริมให้โคนะคะ เพราะว่าในก้อนช็อกโกแลตนี้จะมียูเรีย จะเป็นตัวสร้างจุลินทรีย์ในกระเพาะโคให้โคสามารถรับประทานอาหารได้มากขึ้น แล้วก็เสริมโปรตีนให้สำหรับโคค่ะ เพราะว่าในช่วงหน้าแล้งโคจะได้รับอาหารหยาบอย่างเดียวคือโปรตีนไม่เพียงพอเลยเสริมช็อกโกแลตโคตัวนี้ขึ้นไปค่ะ นี่นะคะก็ทำมาจาก ยูเรียกากน้ำตาล กากปาล์มลำละเอียดนะคะ ปูนซีเมนต์ปูนขาว วิธีการทำนะคะ เราก็จะนำกากน้ำตาลผสมกับยูเรีย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จนยูเรียละลาย นี่นะคะคนให้เข้ากันจนยูเรียละลาย แล้วก็นำกากปาล์มลำละเอียด ปูนขาว แร่ธาตุผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เทกากน้ำตาลลงไป ผสมจนคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำไปใส่ในบล็อก อัดบล็อกให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ในอัตราก้อนละ สี่ กิโลกรัมนะคะ พอเสร็จแล้วนำไปตากแดดเจาะรูนะคะ แล้วก็เชือกร้อยนำไม้โคเรียกินค่ะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรีค่ะ